สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็ออมมายืนกับรถแบรนด์หลักนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.8V Sigma 4 นะคะ ได้รถปี 2019 กับราคาตั้งขายนะคะ 889,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ ก่อนเราจะไปรับชมคลิปเนาะ รายละเอียดตัวรถก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลย ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยในโคมเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งาน กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทานะคะ สีเทานะคะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone ตัดเงาแบบนี้เลย ขนาดยางนะคะ ได้เป็นขอบยางนะคะ 18 นิ้วเลยได้ยางขอบ 18 นะคะ ดูซุ้มล้อนะคะกิฟไม่มีหายเลยลูกค้าดูหัวน็อตด้านในนะคะ นี่ไม่มีขยับนะ โช้คยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย โช้คยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะ แล้วก็ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโทนสีดำนะ ตัดกับสีส้มอิฐนั่นเองนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยนะคะ สภาพเบาะตึงๆเลย แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ หัวน็อตเดิมๆนี่ทั้งสองฝั่ง เดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนี่ใสๆแบบนี้ โครงสร้างรถกันหน่อยนะคะ นี่รอยเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆเลยดู ลูกค้าเรียงกันสวยมากๆนะ รับประกันเลยว่ารถของเรานะคะ คัดเกรด A มาให้แล้วทุกคันเลย คัดเกรด A มาให้แล้วทุกคันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะ ดูเบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยเปื้อนเลย ลูกค้าเบาะด้านหลังไม่มีรอยเปื้อนเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ นี่ใสๆรอยแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่ โครงสร้างประตูนะคะ ห้องผู้โดยสาร สวยๆ ดูเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวรถนะคะ body เรียมสันคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ดู สีเดิมบางทั้งคันลูกค้าขาดูเหลี่ยมมุมตัวรถคมชัดแบบนี้นะ ในส่วนของด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศนะคะ ได้เป็นแบบครีบฉลามแบบนี้เลย ในส่วนของตัวไฟท้ายคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED มีกล้องหลังติดตัวรถมาให้นะคะ ได้เป็นเครื่อง 2.8 ขับ 4 ด้วย ได้เป็นเครื่อง 2.8 ด้วยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ ก็จะได้เปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้ ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนนะ ดูลูกค้าใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ห้องเก็บของก็ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ลูกค้าถ้าอยากนั่งก็สามารถดึงเบาะมานั่งได้เลย หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมาทั้งสองฝั่งนะคะ โช้คนะคะยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย โช้คยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลูกค้าเก็บของได้เยอะมากๆ มีแอร์ตอนหลังให้ครบหมดเลยนะ แอร์ตอนสุดท้ายก็มีให้แบบนี้2ช่อง นี่เป็นไงล่ะ สวยๆคันนี้นะนี่กดทีเดียวติดเลยลูกค้านี่ สวยๆนะคะ คันนี้นะเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.8 V Sigma 4 นะคะนี่บอดี้ตัวรถฝั่งนี้นะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลย แล้วก็มีบันไดทางขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สวยๆ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้กันต่อนะคะ นี่ ห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งนี้นะ ดูตัวเบาะฝั่งนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพเบาะใหม่ๆแบบนี้ มีรูชาร์จแบตมาให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขานี่พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะ นั่งสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอน หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ แล้วก็โครงสร้างรถนะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลย รับประกันนะคะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน กระจกแท้เดิมทุกบานของ Toyota นะคะ แล้วก็มือเปิดของเขาได้เป็นแบบ Smart Entry นะคะ กุญแจก็ได้เป็นแบบ Keyless เรียบร้อย กุญแจได้เป็นแบบนี้เลย นี่มาดูในส่วนของภายในกันดีกว่า มาเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ทุกคนได้รับชมกันดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ประตูนะคะเดิมๆเลย กระจกนะคะ มาเริ่มที่แผงประตูกันก่อนนะคะ กระจกนะคะปรับลงออโต้ทั้ง4บาน กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยของเขาก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมเครื่องเสียง หรือว่าจะรับสายวางสายได้ ตรงพวงมาลัยได้เลย แล้วก็มี cruise control ให้ Paddle Shift มีให้แบบนี้ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 86,000 กับอีก604 84 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะ รถประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุก 10,000 โลเลยนะคะ หน้าจอสัมผัสแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี Navigator นำทางให้ แสดงจอกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า จอทัชสกรีนใหญ่ ๆ แบบนี้ จอเดิมนะคะ โรงงานเลยโตโยต้านะคะ ของแท้ แอร์ของเขาก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ นี่ปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดขับ 2 ขับ 4 นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้ นี่ 2 รู 2 ช่องแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆ คอนโซลตรงกลางนะคะ ไม่มีรอยเลยลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดนะคะ EV Econ Mode เนาะ Power Mode นะคะ โหมดการลื่นไถลมีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าดูด้านนี้ หรูหรามากๆนะคะ มีช่องเก็บแว่นมาให้แบบนี้เลย นี่สวยๆนะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ นี่ไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ มีให้ฝั่งคนขับมีให้นะจ๊ะ มีที่จับทางขึ้นบันไดมาให้แบบนี้เลย มีที่จับทางขึ้นบันไดมาให้แบบนี้เลยนะคะ โดยรวมนะคะ สภาพโอเคเลยนะคะ ลูกค้า ป้ายแดงนะคะ ก็จะเปิดตัวอยู่ที่ 1,669,000 เลยนะคะ พี่ๆ อยู่ที่ทอโต้นะคะ เหลือเพียงแค่ 889,000 นะคะ กับเลขไมล์แค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ลูกค้านะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาสำหรับใครนะคะ นี่ดูตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ โครงสร้างรถนะคะเดิมๆนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมา โครงสร้างรถเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.8V Sigma 4 นะคะ ได้รถปี 2018 นะคะ กับราคา 889,000 บาท ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 บาทตลอดอายุสัญญา หากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านเลย